เพิ่งจะมาใหม่ๆก็จัดชุดใหญ่ให้กันเลยเหรอ โอ้โห มันจะเกินไปไหม โอเคครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ One Fight Analytics นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับไม่พูดถึงคู่นี้เลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าพี่ชายคนนี้เนี่ย ตาเหลือกกันมาเลยนะ ไม่รู้ว่าตกใจหรือว่าเป็น character นะ เป็นการพบกันระหว่าง ดีมิทรีนะครับ กับเต็งหนึ่งนั่นเองนะครับ คนหนึ่งก็โคตรแรงโคตรเร็วนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็มีที่มาที่แบบว่าไม่ธรรมดากันเลยนะครับ กับประวัติที่ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าหนักนะครับ อย่างกับสิบล้อนะครับ ก็คือเต็งหนึ่งนั่นเองนะครับ โอ้โห คู่นี้เขาจะปะทะกันในวัน เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ต่อยกันในกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวทนั่นเองนะครับผม เป็นรุ่นใหญ่นะ อีกรุ่นหนึ่งนะ โอ้โห ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ แค่คิดก็เสียวไส้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่า เราไปดูกันดีกว่าครับว่าทั้งคู่เนี่ย เมื่อได้เจอกันแล้วเนี่ย เขาจะมีโอกาสมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ในการปะทะกัน หรือว่ามีใครที่มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบตรงไหน เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปฮะ โอเคครับ อย่างที่พูดกันเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือคู่นี้เขาจะปะทะกันนะครับ ในศึกวัน เก้าสิบเจ็ด นั่นเองครับ ต่อยกันในวันวาเลนไทน์นะครับผม อื้อหือ ต้อนรับมอบรักกันเลยทีเดียวนะ แหม ดูสิครับ ตาเหลือกกันเลยทีเดียวครับ สำหรับเต็งหนึ่ง ไม่รู้ว่าตกใจดีมิที่ หรือว่ามันเป็น character ของแกนะ แหม นะครับผม ข้อมูลคร่าวๆ อ้างอิงจากเว็บไซต์ วัน เอฟ ซี ดอท คอม นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ข้อมูลของทางด้านเต็งหนึ่งยังไม่ได้มีการ บันทึกลงในเว็บไซต์นะครับ มีเพียงแค่ข่าวนะครับ เบื้องต้นนะว่าจะมีการปะทะกันในวันและเวลาดังกล่าวกับทางด้าน ดีมิทรี นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้าน ดีมิทรี นะครับ มีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เป็นรุ่นน้องของเต็งหนึ่งนะ โอ้โห ถ้าวันมองไวๆก็ ห้า ปีอะตีไปเลยถ้วนๆนะ แต่ส่วนสูงหัวตัวเท่ากันอีกแล้วนะครับผม แต่ส่วนต่างที่มันเห็นได้ชัดเลยก็คือมวลกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ กล้ามเนื้อของทางด้านดีมิทรีค่อนข้างที่จะชัดเจนกันเลยทีเดียว ในส่วนของทางด้านเต็งหนึ่งค่อนข้างที่จะฟูๆอวบๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้จากที่ไปไล่ดูคร่าวๆนะครับ ในโซเชียลมีเดียก็เหมือนจะ lean ลงมาประมาณนึงนะครับ เพื่อที่จะทำน้ำหนักอะไรประมาณนั้นนะ ก็น่าดูตรงนี้เลยนะครับผม ทีนี้เราไปดู สี่ ไฟต์ล่าสุดของทางด้านดีมิทรีในศึกวันกันดีกว่านะครับ ดีมิทรีนะครับโอ้โหปะทะมาแต่ละคนแพ้แค่ทางด้านลิเกียนเออร์เซลนะครับ ในกติกามวยไทยเนี่ยแพ้แค่คนเดียวนะ ไฟต์นั้นเนี่ยโดนลิเกียนสอนเชิงไปนะครับ ก็เป็นการเปิดตัวที่ได้ที่แบบว่าทำให้รู้นะครับว่าการที่ข้ามข้ามศึกข้ามสายมาต่อยมวยไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับประวัติของดีมิทรีเนี่ยทุกคนสามารถไปหาดูได้นะ เมื่อก่อนแกต่อยคิกบ็อกซิ่งนี่คือแบบโหดมากนะครับ ไวมากครับออกแต่ละลูกนี่คือแบบคมไวแบบ เก็บกินได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอมาต่อยมวยไทยเนี่ย การที่ได้ปะทะกันกับทางด้านลีเกียนเออร์เซลเนี่ยที่แกแบบเป็นเทพอยู่แล้วนะ แชมป์สองกติกาเนี่ยในในรุ่นไลท์เวทเนี่ย ต้องบอกเลยว่าโดนลิเกียนสอนเชิงนะครับ ไฟนั้นนะ ส่วนไฟถัดมาเป็นการเอาชนะทางด้านลุงลาวีนะครับ ไฟนั้นก็ เหมือนเป็นการ ปรับตัวของทางด้านดีมิทรีนะ ประมาณนึงว่า ถ้าเล่นถ้าต่อยมวยไทยเนี่ยจะต้องแบบเออเดินสเต็ปอะไรยังไงต้องเอาลูกไหนมานะครับ มาครบเลยครับไฟนั้นหมัดเท้าเข่าศอก ส่วนอีกไฟหนึ่งนะครับ เป็นไฟที่ปะทะกับทางด้านมูชีนนะครับ ไฟนี้ต้องบอกเลยครับว่ามูชีนชาฟีเนี่ยห้าวนะครับ ความห้าวเป็นเหตุนะครับ ก็เลยโดนดีมิทรี ต่อยไปนะครับโหใช้จังหวะเผลอใจครับร่วงเลยครับ ทีเดียว ตัวอ่อนขาลอยกันเลยนะครับ โดนไปโป้งเดียวนะครับ รู้เรื่องนะครับผมจากที่แบบเออพอพอที่จะแบบสู้ได้ทำเกมได้ก็โดนซะนะฮะส่วนอีกไฟหนึ่งนะครับเป็นไฟที่ได้ปะทะกับอาจารย์สินสมุทรนั่นเอง ไฟนี้ต้องบอกเลยนะครับ ว่าเป็นการเปิดเกมของอาจารย์ศิลป์ที่แบบ สวยแล้วนะครับ สวยแล้วจริงๆนะครับ แต่ว่าแกพลาดนะครับ พลาดในช่วงท้ายนั่นเองเผลอนะครับ เผลอที่จะแบบไปรับลูกของดิมิทรีเยอะเกินไปนะครับ พอไปรับเยอะเนี่ยดิมิทรีเห็นช่องว่างก็เลยปิดเกมเลยครับแบบแต่ผมไม่โอเคดอกสุดท้ายนะครับ ตรงที่ว่าอาจารย์ศิลป์ร่วงไปแล้วแล้วแกแกเข่าซ้ำเนี่ยแหละมัน ถ้าเป็นถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม เอ เข้าใจ แต่นี่คือมวยไทย มันร่วงไปแล้วนะครับ คุณควรที่จะยั้งแข้งยั้งขาสักนิดนึงก็ยังดี เข้าใจว่าอารมณ์มันพาไปเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะฮะ โอเค อย่างที่ว่ากันเรื่องส่วนสูงเนี่ยทั้งคู่ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากันนะครับ ส่วนสูงเท่ากัน แต่ body mass มันมีความแตกต่างกันนิดนึงนั่นเอง กล้ามเนื้อของทางด้านดิมิทรีค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับในช่วง upper body นะครับ แต่ขาเนี่ย เล็กเป็นตะเกียบเลยทีเดียว แต่เต็งหนึ่งเนี่ยบอกเลยครับว่า หนาทุกส่วนครับ โดยเฉพาะแข้งขานี่คืออย่างกระท่อนซุงนะฮะ เตะแต่ละดอกนี่มีขี้แตกแน่นอน ก็ต้องไปลุ้นนะครับว่าวันนั้นเต็งหนึ่งจะจัดการดิมิทรีด้วยลูกไหนนะฮะ ทีนี้ ความเป็นรัสเซียเนี่ยมัน มันเถื่อนมันโหดนะครับ ลูกหมัดเนี่ย ว่าเด็ดแล้วนะครับ footwork ว่าเด็ดแล้ว แม่งยังมี ลูกอย่างอื่นอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกศอกลูกเตะแกมีหมดนะครับดิมิทรีพอข้ามศึกข้ามสายมาต่อยมวยไทยเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ แต่ ก็ยังมีจุดอ่อนให้เห็นอยู่ ถ้าไปย้อนดูหลายๆไฟต์จะเห็นเลยครับว่าจุดอ่อนมีอยู่ก็คือขาของแกนั่นเอง แกเป็นคนที่ขาบางมากนะครับ เตะแล้วมีอาการเตะแล้วเป๋ชัดเจนนะครับ อย่างไฟต์ที่ ปะทะกับทางด้าน สินสมุทรเองนะครับ หรือปะทะกับทางด้าน คู่ก่อนหน้าเนี่ย โดนเตะจนร่อนนะครับ แต่ มันมันก็ยังมีข้อผิดพลาดที่อีกฝ่ายเนี่ย ดันไปเผลอเลอเผลอใจนะครับ เปิดโอกาสให้เขาได้ทำเกมนั่นเอง มันก็เลยโดนเขาปิดเกมไปนะประมาณนั้น แต่ตัดภาพมาที่ทางด้านเต็งหนึ่ง เต็งหนึ่งเป็นนักมวยคนหนึ่งที่ฝีมือดีร้ายกาจนะครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่คิดก่อนทำแล้วทำแต่ละดอก ออกแต่ละดอกหนักชิบหายนะครับผม เน้นหนักออกแต่ละทีนี่แบบ เอสเอสกันเลยทีเดียวนะครับ เตะต่อย โดยเฉพาะลูกเตะลูกต่อยเนี่ย เป็นลายเซ็นของแกเลย หนักมากประเคนให้เลย ขอแค่ว่าอีกฝ่ายเริ่มหยองหรือเริ่มมีอาการเต็งหนึ่งจัดให้พร้อมปิดเกมนะครับ ไปย้อนดูกันได้เลยในศึกไทยไฟท์นะ แกต่อยคาดเชือกมานี่บอกได้เลยครับว่าทุกลูกที่เป็นความรุนแรงนี่ เต็งหนึ่งเอาอยู่ครับ นะ ประมาณนี้ แต่ทีนี้ก็ไม่รู้จะไม่รู้ว่าโอ้โหพูดไวไปหน่อย ไม่รู้ว่าแกจะสามารถรับความเร็วของดิมิทรีได้หรือเปล่า อันนี้ มันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดบนเวทีในวันนั้นก็ต้องไปลุ้นกันทีนะฮะ โอเค เรามาดูกันในส่วนของ stat กันบ้างดีกว่า ถ้ามองไปที่ strength หรือว่าน้ำอดน้ำทน ผมว่าทั้งคู่พอกันครับ ในพิกัดใน weight เดียวกัน กัดฟันสู้ใส่กันแน่นอน แต่อีกคนนึงเนี่ย จะคิดก่อนทำส่วนอีกคนนึงจะอาศัยจังหวะในการช่วงชิง ดีมิทรีจะอาศัยจังหวะ แต่เต็งหนึ่งจะคิดแล้วทำนี่คือความแตกต่าง นี่คือสิ่งที่ ชั้นเชิงมวยสมองมวยที่มันต่างกันอยู่ตรงนี้นะครับผม แต่ทางด้าน movement และ speed ในการออกอาวุธเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าดีมิทรีมีความไว มีการออกอาวุธที่รวดเร็วและช่วงชิงโอกาสได้ดีกว่าเต็งหนึ่งแน่นอน เพราะเต็งหนึ่งจะมีจะจะมีช่วงที่เขาจะใช้ความคิดประมาณหนึ่งก่อนที่เขาจะออกลูกหนักๆนะฮะ ถ้าเราไปสังเกตดูนะ แต่ reflex การตอบสนองการสวนกลับของทั้งคู่ อยู่ใน อยู่ในพิกัดอยู่ใน weight เดียวกัน อืม เท่าที่ดูใน match fight ของทั้งคู่นะครับ ต่อให้เป็นการสู้กันในต่างศึกต่างสายก็ตามแต่ แต่ผมเห็นว่าทั้งคู่มีลูกนี้เหมือนกัน มีการตอบสนองที่รวดเร็วเหมือนกัน พลังหมัด จริง ๆ แล้วพลังหมัด ผมอยากจะให้เต็งหนึ่งเหลื่อมอยู่นิดนึงนะ แต่พอเรามาดูกันดีๆ แล้วเนี่ยดีมิทรีก็มีลูกหนักเหมือนกันนะครับ ในความคมความแม่นก็มีความหนักเหมือนกัน ลูกเตะ ลูกเตะผมมองว่าหนักทั้งคู่ คนหนึงเตะ low kick ดีมาก คนหนึงเตะ เตะอ่า เตะตำแหน่งที่สูงขึ้น เตะ high kick ได้ดีกว่า เตะได้แน่นกว่า เตะได้หนักกว่า นั่นคือเต็งหนึ่งอะไรประมาณนี้ เต็งหนึ่งเหมือนสิบล้อครับ เหมือนเอา เหมือนเอาเสาเข็มฟาดลำตัวครับ นี่คือลูกเตะของเต็งหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันดีมิทรีอาศัยความเร็วนะครับ บวกกับ power อัดเข้าไปมันเลยกลายเป็นลูกเตะที่ทรงพลังไม่แพ้กันนั่นเอง ลูกเข่า เข่าผมว่าทั้งคู่มีเหมือนกัน หนักเหมือนกันดีมิทรีมีเข่าตั้งแต่สมัยต่อยอ่า ต่อยคิกบ็อกซิ่งแล้วนะครับผม พอมาต่อยมวยไทยแน่นอนเขามีลูกแทงที่มัน เร็วแล้วก็แทงในในจังหวะที่มันไม่น่าแทง อาจจะแทงในจังหวะที่มันแบบว่า ลูกนี้มึงแทงได้ไงอ่าเดี๋ยวไปคอยดูไปคอยดูนะครับว่าดีมิทรีทำได้ยังไง เต็งหนึ่งก็มีนะครับ ลูกเข่า ลูกศอกทั้งคู่น่ากลัวเหมือนกันครับดีมิทรีสับแต่ละทีก็ อารมณ์คล้ายๆเอาเอาเคียวเกี่ยวข้าวอะตวัดเข้าคางอะไรประมาณนั้น ส่วนเต็งหนึ่งเนี่ยขอใช้คำว่าหัวตัดเด็กช่างแล้วกันครับ ฟันเข้าเต็มคางอะไรอย่างนี้ ทั้งคู่น่ากลัวเหมือนกัน แต่สมองมวยต้องยอมรับว่าเต็งหนึ่งเก๋ากว่านะครับผม คิดก่อนทำแล้วทำได้จริงนี่คือเต็งหนึ่งอืม เพื่อนเพื่อนพี่ๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาครับ เห็นด้วยกับผมไหมอ่า ทีนี้เราไปดูในสัดส่วนอาวุธกันดีกว่าหมัดเท้าเข่าศอก มองกันไวๆเนี่ย ผมให้หมัดให้เตะแล้วก็ให้ ให้สองส่วนเนี้ยของดีมิทรีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนนะครับรองลงมาจะเป็นเข่ากับศอกนะครับที่มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้นถ้าไม่มีโอกาสได้ทำอะไรประมาณนี้เพราะส่วนใหญ่ดีมิทรีจะเป็นมวยที่จะเดินเข้าหาเข้าไปต่อยชิงจังหวะเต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 ะทำลายทำลายทำลายแล้วก็ต่อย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 อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเข้าไปในวงในได้เมื่อไหร่ลูกศอกลูกเข่ามีให้เห็น แล้วเร็วและแรงคมมากนี่คือดีมิทรีนะครับตัดภาพมาที่เต็งหนึ่งเต็งหนึ่งหมัดเตะมีให้เห็นพร้อมกับใช้สายตาขู่ตาเหลือกๆมองไปที่คู่ต่อสู้เล็งที่คู่ต่อสู้หมัดเท้าศอกมีให้เห็นลูกบดลูกเตะลูกต่อยนะครับพร้อมปะทะในสไตล์ fighter แล้วก็มีบวกชั้นเชิงเข้าไปด้วยนี่คือเต็งหนึ่งดุดันแน่นอนสไตล์ของแกนะครับผมการมา ONE เนี่ยก็เลยมองว่าน่าจะเหมาะกับเต็งหนึ่งอยู่ประมาณหนึ่งเพราะเต็งหนึ่งมีลูกหนักมีใจปิดเกมอันนี้คือสิ่งที่น่าดูน่าติดตามแล้วก็น่ามาพูดถึงในคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเอากราฟของทั้งคู่มาเหมือนกันเราจะเห็นว่าลูกเข่าของดิมิทรีอาจจะเหลื่อมกว่าเต็งหนึ่งอยู่นิดนึงนะครับด้วยสไตล์ที่ว่าแกใช้อาจจะประยุกต์ใช้จากคิกบ็อกซิ่งนะครับเอามาเก็บกินในมวยไทยแต่ถามว่าเต็งหนึ่งมีไหมเต็งหนึ่งก็มีแต่เต็งหนึ่งเลือกที่จะใช้ในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมัดกับเท้าทั้งคู่อาจจะมีการแลกกันมากพอสมควรโดยเฉพาะลูกต่อยนะครับผมที่ทั้งคู่อีกคนนึงจะชิงจังหวะในการเก็บในจุดสำคัญส่วนอีกคนนึงจะประเคนให้ด้วยความหนักและความแรงนะครับผมก็ต้องไปลุ้นกันครับว่าวันนั้นใครจะทนความแรงได้หรือใครจะทนความคมของอีกคนได้นั่นเองใครจะหลบความคมได้ไหมใครจะรับลูกไวลูกคมของอีกคนได้หรือเปล่าหรือใครอีกคนนึงจะรับแรงปะทะในความรุนแรงในวันนั้นได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องไปดูบนเวทีนะฮะบอกเลยว่าซีดนะครับผมทีนี้เรามาดูกันครับว่าวันนั้นเนี่ยมองในจุดที่จะทำเกมของแต่ละของทั้งคู่เนี่ยมันมีมุมไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับทั้งคู่เนี่ยอาจจะทำเกมในรูปแบบที่ว่าแช่ข้างใดข้างหนึ่งไปเลยนะครับแต่ก็จะมีการต่อยหมัดชุดเป็นหลักนะครับประมาณหนึ่งเต็งหนึ่งอาจจะประเคนทางด้านซ้ายนะครับกราบซ้ายของร่างกายคู่ต่อสู้เนี่ยอาจจะกรอบอาจจะน่วมอาจจะมีแตกนะครับบอกเลยนะครับว่ารุนแรงนะครับประเคนให้ตั้งแต่ lower ยัน upper นะครับระวังได้เลยครับดิมิทรีแต่ดิมิทรีเองก็พร้อมที่จะช่วงชิงโอกาสนะครับเต็งหนึ่งก็ต้องระวังคางนะครับผมระวังคางไว้ให้ดีเลยครับว่าดิมิทรีเนี่ยพร้อมที่จะต่อยในจุดสำคัญแล้วก็สับในตำแหน่งที่มันอันตรายจริงๆนะครับมาด้วยแบบความไวมาเหมือนควักปืนยิงอะไรอย่างนี้นี่คือสไตล์ของดิมิทรีแต่เต็งหนึ่งรถถังครับบอกเลยแต่ละดอกมีจุกมีอาการมีเซให้เห็นแน่นอนถ้าโดนอาวุธของเต็งหนึ่งเข้าไปโอ้โหก็ต้องไปลุ้นครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยตัวใหญ่ทั้งคู่นะครับเป็นมวยใหญ่ที่น่าดูนะครับผมความเร็วถามว่าเต็งหนึ่งมีไหมมีนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าวันนั้นแกจะโชว์ให้เห็นหรือเปล่านะครับว่าสามารถเอาดิมิทรีอยู่หรือไม่อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้ววันนั้น ผมมองเลยครับว่ามันจะเป็นไฟต์เปิดตัวของเต็งหนึ่งที่สวยงามแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ในการเฉือนชนะอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้นนะครับผมเทใจไปให้ทางด้านเต็งหนึ่งนะครับแล้วก็หวังอย่าง หวังอย่างยิ่งครับว่าวันนั้นเนี่ยจะเป็นไฟต์เปิดตัวของเต็งหนึ่งที่สวยงามนะครับจะเป็นไฟต์ที่ มีโอกาสที่เต็งหนึ่งเนี่ยจะสามารถกดน็อกดิมิทรีได้เช่นกันนะครับโอ้โหแค่คิดก็ น่าดูแล้วนะครับถ้าเต็งหนึ่งทำการบ้านมาดีเต็งหนึ่งจะรู้เลยครับว่าดิมิทรีมีจุดอ่อนตรงไหนบ้างจากแมตช์ไฟต์ก่อนๆนะครับในการปะทะกับนักมวยคนก่อนหน้าหรืออะไรก็ตามแต่ ผมว่ามันสมองของเต็งหนึ่งจะทำให้เขาเปิดตัวบนสังเวียนวันได้อย่างสวยงามเป็นกำลังให้เป็นกำลังใจนะครับให้กับเต็งหนึ่งให้กับนักมวยไทยของเรานะครับในศึกวันนั้นนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมเช่นเคยครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาสนับสนุนผมนะครับวันนี้ผมใกล้ที่จะถึงฝั่งฝันแล้วก็คือ หนึ่งพัน Subscribe แรกยังไงก็ต้องฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็เรียกเพื่อนๆมาดูเยอะๆนะช่วยกันกดติดตามหน่อยอีกนิดเดียวผมจะถึง หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับช่วงนี้ผมอาจจะอัพคลิปช้านิดนึงนะครับก็ มีหลายๆอย่างที่ต้องทำจริงๆนะครับแต่ก็เดี๋ยวอะไรที่มันเริ่มลงตัวเราก็จะ กลับมาอัพคลิปรัวๆให้ดูได้ชมเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ